ตกล่องของชิ้น
วันนี้บิวซังก็จะพาทุกคนไปกินโอโคโนมิยากิกันไหนๆเรามาที่ฮิโรชิมาทั้งทีแล้วใช่ไหมเราต้องไปกินของชื่อมีชื่อของฮิโรชิมานั่นก็คือ โอโคโนมิยากินั่นเอง ซึ่งโอโคโนมิยากิของฮิโรชิมาเนี่ยมันจะแตกต่างกับโอโคโนมิยากิของทั่วๆไปตรงเส้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
ตรงเส้น
ใช่ วันนี้บิวซังได้ทำการถามที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะมันจะมีเขาแนะนำมาว่ามันจะมีจุดตึกหนึ่งอะทั้งตึกเลยขายเฉพาะโอโคโนมิยากิแล้วแบบมีไปแบบแหล่งรวมแหล่งซ่องสุมของอียากิอันนี้เลยอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินในนั้นกัน
ต้อง พูดโคตรจะเสียเลย
เราก็เดินตามแผนที่ของที่พนักงานโรงแรมให้เรามานะ เราก็จะเข้ามาที่ แหล่งซ่องสุมของ บรรดาโอโคโนมิยากิทั้งหลาย
เอารู้ที่อยู่แล้ว
นี่ไงอันนี้เขียนไว้เลยว่าโอโคโนมิยากิตรงนี้ในป้ายแดงๆนี่เห็นไหม ตัวเด่นๆอิสชัดมาก แล้วเราจะไปกินร้านไหนดีเขามี โอซุซุเมะให้เราคือร้านที่ชื่อว่าชินจังนั่นเองชั้น2นี่ด้านขวามือ นี่เลยอันนี้คือบรรดาหน้าร้าน ชั้น2ชั้น2ร้านชินจัง
มันมีหลายร้านนะอยู่ร้านไหนน่ะ
ร้านชินจังนี่ชินจังร้านนี้นี่ร้านนี้ขึ้นเลย เราตั้งเป้ามากินร้านนี้โดยเฉพาะเพราะว่าเราได้
พี่อยู่คนนี้อีกแล้วอ่ะ คนเดิมเลยอ่ะ
โยชิดะอะไรอะ
ไม่รู้
ขึ้นไปชั้น2ร้านชินจัง เราไปกินร้านนี้เพราะว่าเรามีคูปอง ซึ่งปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วได้ท็อปปิ้งฟรี
เฮ้ยอย่าบอกมันนั่งกินอย่างเงี้ย เฮ้ย
ไม่ใช่อันนี้
ก็นี่ไง
ชินจังชินจัง
ไม่ตอนนี้ฉี่จัง
เลี้ยวซ้ายแล้วก็
เลี้ยวซ้ายเข้ารู้แล้วแหละ
เข้ารูเข้าไปสิ เข้ารูเข้าไป
แล้วก็ตรงไป
แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
พุชพุช พุช
แล้วก็
พุช
โอ้โหดูสิแบบ แหล่งรวมโอโคโนมิยากิทั้งนั้นเลย ดูสิบอกว่าเป็นร้านเขาเรียกว่าร้านยาไตทั้งหลายนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงร้านนี้กัน ร้านที่ชื่อว่าชินจังอุ้ยทำไมร้านนี้เงียบเหงาหรือเขายังไม่เปิดเนี่ย นี่ เรามาแบบกินแบบแหล่งของคนญี่ปุ่นเขาเลย ชินจังโอ้ชินจังร้านนี้ไม่มีคน เรากินร้านเนี่ยร้านชื่อว่าร้านชินจังเนี่ย ของโอโคโนมิยากินะของที่ฮิโรชิมานะเราจะไม่ทำเองนะคือเขาจะมีคนมาทำให้เราอย่างนี้ เราก็จะใส่เส้นอย่างนี้ให้เราเห็นปะแล้วจะมีแผ่นปะอยู่ข้างหลังนี้ มันจะไม่เหมือนกับที่อื่น อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะนั่งแบบว่านั่งเรียงรายกันตรงข้างหน้าอย่างเงี้ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นั่งดู
ครอบครัวเนี่ย
โอ้วิธีการทำเขานะ
คือมันกินเสร็จหมดแล้ว
เขาก็จะเอา
มันเหลือแต่
เส้นราเมนที่ลวกน้ำเรียบร้อยแล้วนะ
พ่อเนี่ย
เอา มาทอดก่อน
ไอ้ตรงนั้นคือ
ตัวแล้ว
เบียร์
อันนี้ก็เป็นเมนูของร้านนะ ก็จะมีตามร้านนี้นะ ที่โอซุซุเมะเลยตรงนี้โอซุซุเมะก็เลย ก็คืออันนี้เลยตรงนี้ เป็นชินจังโทคุเซนะ ก็จะมีเนื้อมีไข่มีปลาหมึกสดนะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้ง แล้วก็จะมีโซบะหรือว่าอูด้งให้เลือกเอาว่าจะเป็นโซบะหรืออูด้งแต่บิวซังจะเลือกโซบะ แนะนำว่าคุณจะเลือกโซบะ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งสั่งอย่างอื่นก็ได้ใส่ลงไป
จบแล้ว แดกครอบครัวเองทำลาย
แล้วก็มีเป็นแบบ special ก็มี special ยากิก็จะมีเนื้อแบบว่า double แล้วก็มีไข่แล้วก็มีจะไม่เอาแบบนี้ดีกว่าอ่ะทุกเซ special ยากิอันนี้ มีมาทุกอย่างเลย หรือจะสั่งเป็น extra เพิ่มก็ได้มี oyster มี scallop ม
แล้วแกเรากิน
ี scallop คือหอยเชลล์โฮตาเตะนั่นเอง ดูราคาเอาเองตามนี้ หรือว่าจะเป็น
กิน
snack ก็ได้เป็น snack ก็จะมีโฮตาเตะนี่
เอาหอยนางรมเพิ่ม
อันนี้มันไม่ใช่เพิ่มเข้าไป อันนี้มันคืออาหารหนึ่งจาน
เหรอ
ใช่ ก็ราคาตามนี้
ราคาที่มีหอยนางรม
นี่ ดูเองว่ามีอะไร
แล้วมันมีแต่หอยนางรม
อันนี้ คือผัดไทยหรือไงนี่
มันไม่ผัดมีไข่เงี้ย
เดี๋ยวบิวสั่งอันนี้นะ เราก็จะเพิ่ม scallop นะ แล้วก็เพิ่มอิกาเต้งอิกาเต้งนี่คือได้คูปองมาเพิ่มฟรีเขาให้เพิ่มได้ฟรี อ่ะเราก็สั่งกันเรียบร้อยละ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอ ให้ดูร้านยาไตก่อน คือร้านแบบว่าข้างทางของฮิโรชิมาเขา มันก็จะเป็นโต๊ะแบบว่ามีแคบๆแค่ตรงนี้สำหรับวางแก้วน้ำได้ใบเดียว แล้วก็ส่วนโต๊ะกับข้าวเนี่ย จานชามก็จะไม่มี เพราะว่าเขาจะให้เรากินบนกระทะนี้เลยนี่เห็นไหมบนกระทะนี้เลย เดี๋ยวเขาจะมาวางให้บนกระทะนี้เลย เดี๋ยวเขาทำให้เราตรงนู้น อันนี้เขาก็จะมีพวกคนดัง ๆ มากินหลายคนแล้วนะนี่เพราะฉะนั้นรับประกันความดังของร้าน ยาวถึงตรงนู้นเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ของตึกที่เป็นแหล่งซ่องสุมของโอโคโนมิยากินะ ทั้งหมดเลย มีหลายร้านมากแต่ร้านที่บิวซังเลือกกินคือร้านนี้ชื่อว่าชินจังนั่นเอง อันนี้คือมี
เนี่ยมาแดก
โอป้าซังอย่างนี้โอจี้ซังอย่างนี้นี่ ขายอยู่ร้านตรงนี้นั่นเอง เลือกกันได้ตามใจชอบ นี่เขากำลังทำแป้งปะหน้าปะหลังอยู่นะเห็นไหมทำสดๆเลย
ที่ตอนเราทำเองเราก็ต้องทำแป้งอย่างนี้แต่รอให้มัน
ประมาณเหมือนกับว่าอะไรนะทำแป้งเครปก่อน เดี๋ยวแป้งแผ่นนี้มันจะกรอบๆมันจะกลายเป็นจานรอง เสร็จแล้วเขาก็ปรุง น่าจะเป็นปลาป่นหรือเปล่าเออน่าจะเป็นปลาป่นนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ แล้วก็ใส่อันนี้คืออะไร
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีเหรอ
อืม หล่ำปีหั่นฝอย
อ๋อเออใช่กะหล่ำปี
กะหล่ำเดือน
แล้วก็ตามด้วยถั่วงอก ตอนนี้แบบว่าโอโคโนมิยากิเนี่ยจะแบบกองเป็นภูเขานี้ละ แล้วก็ใส่ด้วย ต้นหอมซอยนี่ แล้วตามด้วยอันนี้คือแบบพริกไทยเหรอ
ใช่
ปลามั้งปลา
ใช่หรือปลาป่นเนี่ย
กะหรี่
ไม่ใช่ปลาป่น
อุ้ยพริกไทยพริกไทย นี่พริกไทยซูมไปใกล้ๆคือพริกไทย
เกลือ
อ๋อพริกไทยแล้วเกลือ อ๋อตามด้วยพริกไทยกับเกลือ ร้านนี้คืออะไร
พริกไทย
พริกไทยอ่ะตอนแรกปลาป่นเหรอ
เออ
ไม่อันแรกมันเหมือนปลาป่น
เหมือนปลาป่นปะหน้าปะหลังใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อะไร
แล้วก็อะไรกัน
อาจจะเป็นผงชูรสก็ได้
คือไม่รู้แล้วมันคืออะไรอ่ะดูเองแล้วกันอ่ะ
ชูรส
ไม่รู้มันคืออะไร
อันนี้ไม่รู้
แต่อ๋อไม่ใช่นี่ผงบุกผงบุก
อะไร
บุกฝอยบุกฝอยเขาเรียกอะไรนะ สลัดตะสลัดอะคอมบุคอมบุ อ๋อนี่เขาใส่แบบคอมบุด้วยเหรอสลัดตัวสลัดตัวคอมบุด้วยเหรอ โอ้โหอย่างนี้เลยอันนี้วิธีล้างของเขาเขาก็เอาแฟบลง เขาแฟบลงเดี๋ยวเอากองเป็นแฟบให้เรากิน
ใช่ค่ะ
ล้างกระทะเตรียมเสิร์ฟแล้ว
ของเรา
อันนี้ก็ใส่ท็อปปิ้งต่างกันละอย่างคนใส่เบคอนก็ใส่เบคอนปะหน้าไป
ปกติ
อ๋อกุ้งใช่
อ๋ออันนี้คือกุ้งเหรอ อ๋อกุ้งอ๋อ
ของเรามันสั่งเป็นกุ้ง ตัวงอยอะไรดี
นี่กุ้งใส่เข้าไปกุ้ง อ๋ออันนี้คือใส่อีกกับเด้งก็คือหนวดปลาหมึกนั่นเองเอาปลาหมึกเส้นๆคนละ3ชิ้น
ปลาหมึกสด ปลาหมึกสด หั่นเป็นเส้น
อันนี้คือสิ่งที่เราได้ฟรีมาจากการปริ้นคูปองมานั่นเอง
ฟรีมันเป็นยายแห้ง ปวดแล้วเป็นแห้ง
เออป่นอันนี้ไม่ฟรีอันนี้ไม่ฟรี
นี่แจ๊บออกแล้ว
อันนี้มันรวมอยู่ในราคาของเรา
อันนี้ใช่อันนี้รวมอยู่ในราคา3ชิ้น โอ้แล้วก็โปะเบคอนเพิ่มเข้าไป
เมื่อกี้เบคอนก็ใส่ไปแล้ว
เมื่อกี้ใส่เฉพาะอันแรกอันแรกก็ไม่สั่งแบบเราอันนี้ของเราสั่งแบบว่า
ยังไม่
ทุกอย่างหมดเลยอะจัดเต็ม ปะเบคอนลงไป ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แบบว่าเนื้อเยอะมากอะแล้วเดี๋ยวยังมีโฮตาเตะที่เราสั่งมาอีกใช่ไหมเนี่ย
โฮตาเตะก็จะผัดอาหารแล้วโปะมาให้
แล้วก็ มีปลาหมึกแห้งไปอีกโอ้โหแบบว่า อลังการไปด้วยเนื้อฮะ
ใช่ได้ตอนแรกคิดว่า อุดม
นี่อันนี้เขาก็ราดน้ำ
มันยังไม่
เหมือนอย่างนี้หรือเปล่าหรือคืออะไรก็ไม่รู้
แป้งเดิมป่ะมันเหมือนอันเดิมมั้ง
แป้งเดิมเหรอ แป้งที่รองเหรอ
แป้งที่รองเมื่อกี้
อ๋อมันราดเพิ่มข้างบนอีกอันเหรอ
เหมือนจะทำแป้งให้มันไอ้เนื้อนี่มันติดกัน
บนโต๊ะเขาก็จะมีตะเกียบมีจานแล้วก็มีทัพพีแบบนี้ให้ในการตัก
อะไร
เดี๋ยวเหลืองๆก็คือมีอะไรกรอบๆปะลงไปแล้วก็น้ำซุปเทลงไปอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้เลย
พี่ไปลอง
แล้วก็เริ่มเอาออกแล้วเพราะว่าจะดูซิว่าตูดไหม้หรือยัง
ที่มันพาพี่ไปแนะนำมัน
เริ่มเอามาเรียงๆกันละ
ไอ้บริษัทอะไร
แช่ไว้นานด้วยนะแต่ก็ไม่ไหม้ด้วยนะดีจังเลย ดูว่ามันกองอยู่เป็นแบบว่าเป็น กุลุตกุลุตอย่างนั้นสิมันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้เนี่ย
หอยแม่
อ๋ออันนี้ก็เอาหอยนางรมมาแบบว่า โอ้ดูหอยกระเด้งได้ หอยกระโดดอ่ะโอ้โหหอยกระโดดมากๆเลยอ่ะ
ร้อน
หอยกระโดดอ่ะ โอ้ยหอยกระโดด อันนี้คือท็อปปิ้งที่กลุ่มของเราสั่งนั่นเอง
โหดร้ายมาก โหดกระดอย
โหดกระดอย โหดร้ายนี่คือโหดกระดอย
โดดกระดอย
เอามาเพิ่มเอาหอยมาเพิ่มอุ้ยหอยกระโดดหอยกระโดด โอ้โห สุดยอดโหดกระดอยจริงๆเลย อุ้ยแต่ว่าใส่หลายตัวเหมือนกันเนี่ย15ตัวใส่คนละ3ตัวเลยเหรอ
อาจจะมีของคนอื่นด้วยก็ได้
ใช่ มันต้องมีคนละเต็มหนึ่งตัว แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอีกแล้วน้ำซุป น้ำมันเหรอ
น้ำมันเหมือนน้ำส้ม
อันนี้ก็เริ่มพลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้ว โอ้ย เห็นไหมแผ่นแป้งมันก็จะ ไปกองอยู่ข้างบนละ โอ้โหมันช่างน่ากินเลยทีนี้เนี่ย
เป็นดีทำไมแปลกแปลกเองนะ
คนนี้สั่งน้อยไงสั่งเครื่องน้อยไงเราสั่งเครื่องเยอะ หยดน้ำซุปเพิ่ม
อีกดอ่ะ
นี่เขาบอกว่าเป็นซอสแบบว่าซอส spicy กับซอส
ธรรมดา
แดงคือ spicy อันนี้คือซอสแบบซอสหวานธรรมดา
สไปซี่แดงไหนมาชิม
เผ็ดนิดๆนะเผ็ดนิดๆเอาปะ
ไม่นิดนะ เฮ้ยเริ่มนิดว่ะ
อันนั้นเผ็ดไหมเนี่ย
แล้วเติมใส่อะไรอีกยัง เดี๋ยวพลาด
ออกกินก็ทีลีลาเกินเผ็ดไหมนั่นน่ะ
บะหมี่
อันนี้ไม่เผ็ดไม่ธรรมดา
ธรรมดา
อันนั้นดูจะจัดจ้านกว่า เข้มข้นกว่า
มีบางคนเขาก็จะสั่งเป็นอุด้งนะแต่ว่ายูตังสั่งเป็นโซบะแนะนำว่าควรจะสั่งโซบะเพราะว่ามัน จะสุดยอดกว่า แต่ก็แล้วแต่ใครอยากกินอุด้งก็สั่งไป
แล้วบางคนเห็นบะหมี่เฉยๆนะ
บะหมี่คือโซบะ
ทำไมไม่ร้อน
เบียร์สั่งอะไร
บะหมี่แปลว่าโซบะ
แล้วเบียร์สั่งอะไร
ทุกคนสั่งโซบะหมด
ถ้าน้ำมันมันน่าจะกระเด็น
เมื่อกี้หยอดน้ำอะไรเพิ่ม
อ๋อ
เบียร์กดละกดละกดละ
หยอดน้ำใจลงมา
หอยน่าจะกระเด็น
กดละ
มันก็เริ่มแบนๆแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำการข่มขืน ให้แบน
ตอนนี้เปลี่ยนมือวางแล้วมือวางผัดหอยมาละ หอยประมาณว่า
ห้าตัว
มันจะ เกรียมๆกรอบๆไปด้านหนึ่ง
ห้าตัวเบียร์ ห้าตัว
นั่นไงปลาหมึก
อ๋อนี่แล้วก็อ๋อนี่ไงไอ้อีกาเต้งไงอีกาเต้งก็คือปลาหมึกทอดกรอบอันนี้ไงที่เมื่อกี้เราสั่งเข้าไป
นี่ใส่อะไร
เนี่ย
ที่ได้ฟรีมาเนี่ยคือกรอบๆนี้แหละ
หอยน่ากิน เลย
ตอนนี้เขาต้องเสร็จแล้วต้องเอากระมังมาครอบไว้ด้วยนะ เหมือนอบอยู่ข้างในทั้งทอดทั้งอบ
ครอบอะไรอ่ะ
ครอบโอโคโนมิยากิไง
ทำไมครอบอันเดียวอ่ะ
อันนี้หอยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมัน
เป็นครอบอยู่อันเดียว
เมื่อกี้เห็นไปทอดหอยอะไรตรงนั้น
คงครอบทีละอัน แล้วก็เส้นเริ่มมาละอันนี้เส้น อันนี้เป็นเส้นโซบะนะ
ใน
มาละเส้น เรียงรายกันเข้ามา
โอ้แล้วผมอาจจะมีกระจกนะ ตา
แล้วเขาก็ทำการปรุงรสบนเส้นโซบะ คล้ายๆจะมีเกลือพริกไทย
ยังไม่ โวยหม้อ
แล้วก็ผักลงไป คลุกเส้นลงไป ผมเมื่อกี้เห็นเขาเอา หอยปะไปบนเส้นแล้วก็เอาไอ้กองๆนะทับไปบนเส้นอีกทีหนึ่งละ นี่ไงเอาหอย มายังไม่ปะ ทอดเส้นให้กรอบ
นี่ก็ไม่กรอบดีนะ
ปลากรอบไปอิกาเต็ง อ๋อและอิกาเต็งคืออิกาเทมปุระแน่ๆเลย
หืม
แล้วก็เอาอันนี้ปะลงไป บนเส้น
มีบ้างไหมเนี่ย
มีไข่ลงไปอีก
ยังเค็มไม่พอ
ก็เกลี่ยๆให้มันเป็นกลมๆ ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้จากที่เริ่มทำ เป็นเวลา40นาทีละ40นาทีเราถึงได้กินหนึ่งอัน
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน40 นาทีแล้วตอนนี้ยังไม่ได้กิน
อาจถึง50นาที
ยังไม่เสิร์ฟ สะอึกแล้ว
แต่มันน่ากินมากๆเลยอ่ะ มันช่างน่ากินอะไรอย่างนี้เนี่ย ดูสิน่ากินมากๆแล้วคว่ำอีกทีเอาไข่ไว้ข้างบนแป้งไว้ข้างล่าง โอ้โห
แล้วถึงจะเสิร์ฟ
มีจังหวะได้
ใช่ อ่ะตอนนี้เขาก็เอาซอสทาลงไปแล้วแล้วก็โรยด้วยสาหร่าย เฮ้ยเขาถือมาอย่างนี้เลยเหรอ เขาถือมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ถือมาวางไว้ตรงหน้าอย่างนี้เลยอ่ะ ถ้าเกิดมันหล่นพรุบลงไปนู้นโอ้โหอีก1 ชั่วโมง
แล้วตอนดูตอนที่เขา เอาจานสั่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 น
อ้อยกะ
ดูเหี้ยทำไม
โอ้ยใช่ว่าเชื่อโฮตาเตะ
ホタテ。
ใช่ แล้วอันนี้โฮตาเตะของบิวซันก็มาถึงตรงนี้แล้ว นี่เลย
แล้วเรากินไงตัดเลยเหรอ
กว่าจะได้ ดูสิ วิธีการกินเราก็
เห็นแล้วเห็นหอยแล้ว
มั่วๆไป คือ ไม่ต้องมีวิธีกระบวนการมากก็คือเอาทุกอย่างอย่างนี้เข้าปากให้หมดเป็นอันเสร็จ
ขอซอสแดง ซอสเผ็ดแม่หน่อยอ่ะดูสิ โอเค
โหมันมี ดูไส้มันให้ดูไส้มันก่อน
กระเด็นแหละแล้วกระเด็นไปโดนเกงพี่ด้วย
เดี๋ยวดูนี่เป็นขอซอสแดงให้แม่
ใครกระเด็นล่ะ
นี่
ขอซอสเผ็ดให้แม่หน่อย
อ่ะบิวซันก็ใส่ซอสเผ็ดลงไปแล้วกันอ่ะ
อร่อยหวานหวานไม่เผ็ด
ใส่มันลงไป
หอมด้วย
จะกินโชว์แค่คำเดียวนะเพราะว่า
ดูหอยแม่
อยากจะกินแล้ว โอ้มันจะได้ โอ้มันฟิน It's very fin มันฟินแลนด์มากๆ ซอสเผ็ดๆอ่ะ
มันเผ็ดซอส
อื้อหือ
ซอสเผ็ด พี่เบียร์ขอซอสเผ็ดครับ
อร่อยมาก
ไม่เสียทีที่เดินมา
สุดยอดเอาซอสไม่เผ็ดมาบ้างสิ ซอสไม่เผ็ดมาบ้างสิ อร่อยจริงๆแนะนำ ไม่ถ่ายให้กินไม่กินให้ดูละ กินอย่างเดียวละโอ้โหดูเสีย ยอด
ขอเผ็ด
ไม่ว่าไม่ถ่ายแล้ว
มันฝืนไม่ได้มันต้องถ่าย คือรสชาติที่อยู่ในนี้ทุกอย่างอ่ะมันกลมกล่อมมันเข้ากันนุ่มลึกอยู่ข้างในคำเดียวกัน
นุ่มลึกเลยนะ นั่นมันรสชาติเบียร์
จาก หมดนะจำไม่ผิดใช่ไหม
อร่อยอย่างยิ่ง
อืม
แล้วใครจ่ายนะ จะได้หารกันทีหลัง
เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ให้เห็นถึงแบบว่ามีเศษกุ้งนะแล้วก็มีแบบว่าโฮตาเตะแบบว่าเป็นตอนๆแบบใหญ่มากอย่างนี้เลยเนี่ยนี่เห็นไหม น่ากินอย่างมากกินเรียบร้อยละ ร้านนี้นะ ออกมาก็โอ้ยคำแรกอร่อยอร่อยมากคำสองโอ้ยสุดยอดคำสามโอ้สวรรค์ชัดๆพอเริ่มไปครึ่งชิ้นแล้ว ครึ่งชิ้นกว่าก่อนนะ ครึ่งชิ้นกว่า สุดท้ายก็ มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะคือมันเลี่ยนไงมันเริ่มเลี่ยนเพราะว่า มันกินซอสหวานไปเยอะอะแต่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคือมันอร่อยแต่ถ้าสมมติกินได้แค่ครึ่งชิ้นน่ะกำลังดีมาก ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาแบบว่า2คนใช่ป่ะแล้วสั่งอันเดียวอะแล้วก็กินด้วยกัน1ชิ้นอะอันนั้นจะแบบดีจะดีสุดเลยเพราะว่ามันจะไม่อิ่มจนเกินไปและมันก็จะ stop จุดที่ความอร่อยสูงสุดเท่านั้นเอง เอาคราวหน้านะบิวซังจะพาไปกินอะไรที่ไหนนะ ติดตามตอนต่อไปวันนี้ไปเดินเล่นในฮิโรชิมาต่อก่อน